สวัสดีครับพวกบาซานะครับผมผม GulfKanawut นะครับตอนนี้อยู่กันในช่วง BAZAARTalk ครับอืมสามคำเหรอครับสามคำหรือสามพยางค์ครับงั้นเอาเป็นสนุกมากเพราะว่ารู้สึกว่าในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะมากเลยครับผมทั้งการมีโอกาสได้ไปเล่นซีรีส์ที่ต่างประเทศหรือว่าได้ work กับทีมต่างประเทศค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับแล้วมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสนุกไปกับการทำงานด้วยครับอืมก็คงเป็นการได้ work กับต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยแหละครับผมเรารู้สึกว่าเราดารานักแสดงที่แบบทำงานภายในประเทศแบบข้ามไปร่วมงานกับแบรนด์ที่แบบต่างประเทศค่อนข้างเยอะเลยครับผมเราเลยรู้สึกว่าเราได้เปิดโลกใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆได้เจอวิธีการทำงานใหม่ๆทำให้เราพัฒนาการทำงานของตัวเองเพิ่มไปอีกขั้นเลยครับขอบคุณ ตัวเองแล้วกันครับขอบคุณตัวเองกับพี่ๆแฟนคลับละกันเพราะรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่ไม่ย่อท้อต่อการแบบเจอสิ่งที่มันยากๆต่อให้มันจะเป็นสิ่งอะไรที่ที่มันใหม่สำหรับเราแต่ว่าเราก็ยอมที่จะเปิดใจแล้วก็ยอมที่จะลองทำมันแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่แบบคอย support ทุกๆอย่างไม่ว่าเราจะไปในทิศทางไหนได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนหรอกแต่ว่าทุกคนก็แบบเต็มใจแล้วก็พร้อมที่จะ support เราตลอดครับบทเรียนเหรอครับเอาเป็นประสบการณ์ได้ไหมรู้สึกว่าทั้งปีเลยละกันทั้งปีทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเราได้เจออะไรใหม่ๆได้เจอคนใหม่ๆได้ทำงานกับคนใหม่ๆกลุ่มใหม่ๆเราเลยรู้สึกว่าอยากจะ keep ตรงเนี้ยเพื่อนำไปประยุกต์ต่อแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นในปีหน้าครับสิ่งที่อยากปล่อยวางในปีนี้เหรอเอาเป็นความเครียดได้ไหมครับเพราะเพราะอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นงานรูปรูปแบบงานใหม่ๆวิธีการทำงานใหม่ๆมันก็จะต้องมีความเครียดตามมาอยู่แล้วแหละเราแค่อยากรู้สึกสนุกไปกับการใช้ชีวิตสนุกไปกับการทำงานก็ไม่อยากให้มีเรื่องเครียดในชีวิตครับผม เป็นปีแห่ง ความสุขแล้วก็ให้เวลาตัวเองมากยิ่งขึ้นละกันเพราะว่าเราทำงานมานี่ในวงการก็เข้าปีที่เจ็ดแล้วครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าตลอด หนึ่งถึงหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างจะเต็มที่กับงานมากๆจนบางทีแบบเราอาจจะละเลยในเรื่องของความสุขตัวเองไปหรือว่าความเป็นตัวเองมากไปครับผมและในในปีหน้าก็เลยอยากจะแบบกลับมาโฟกัสกับความสุขของตัวเองมากยิ่งขึ้น ยากข้อนี้ยากยากมากครับผมเพราะว่าเป้าหมายก็สำคัญแต่ว่าความสุขในการทำงานของเรามันก็ค่อนข้างสำคัญมากๆครับผม งั้นผมขออนุญาตเลือกเป็นความสุขละกันเพราะว่าในอย่างที่ผมบอกคือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมโฟกัสกับเป้าหมาย ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วเราก็ทำมันอย่างเต็มที่มากๆจนบางทีแบบเราอาจจะในบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้มีความ happy ในการทำลงไปแต่เราต้องการที่จะทำเพื่อให้เป้าหมายมันบรรลุแต่ว่าในปีนี้ก็อาจจะขอเลือกความสุขให้ตัวเองบ้างบ้างละกันครับ ไอเดียในการเลือกของสไตล์ครับเหรอครับผมเลือกจากความชอบแล้วกันครับผมสิ่งที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันสามารถ match บนตัวเราได้เราใส่แล้วเรารู้สึกมั่นใจผมก็จะเลือกเป็นชิ้นนั้นครับแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับเอาเป็นกระเป๋าแจ็คกี้แล้วกันครับผมนี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเป็นคอใหม่จากทาง Demna นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเห็นว่า texture มันจะมีความแบบเป็นรอย scratch อยู่ เห็นไหม สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ซื้อไปแล้วกลัวว่าเอ้ยกระเป๋ามันจะเก่าไหมหรืออะไรเก่าไหมไม่ต้องห่วงเลยครับผมสำหรับแจ็คกี้รุ่นนี้ก็คือทำ texture มาให้เรียบร้อยมีความวินเทจและยิ่งตัวผมเองเป็นสายวินเทจอยู่แล้วด้วยครับผมเลยรู้สึกว่าผม happy กับกระเป๋าใบนี้มากและอยากจะส่งมอบกระเป๋าใบนี้ต่อให้ให้ทุกๆคนครับอืมอยากบอกอะไรหรอก็อยากบอกว่าเก่งมากๆที่สามารถใช้ชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็อยากให้ ตั้งใจทำงานต่อไปแล้วก็อย่าลืมโฟกัสกับความสุขตัวเองด้วยนะครับครับผมก็สำหรับผลงานนะครับผมก็จะมีขึ้นในปีหน้านะครับผมนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องวันทองนั่นเองก็เป็นผมพี่หมากปริญแล้วก็พี่อิงค์วรันธรร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเป็น ละครด้วยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็ฝากเอ่อเรื่องเพลงเรื่องแฟชั่นเรื่องต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนฝากติดตามปก Harper's BAZAAR Men ด้วยนะครับผมฉบับเดือนธันวาคมนี้นะครับก็จะได้เห็นลุคใหม่ๆของผมแล้วกันเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมมีโอกาสได้ใส่ Gucci ในคอลเลกชันจาก Demna นะครับผมก็สนุกมากๆครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ